ไอซ์ ณพัชรินทร์นะคะได้ออกมาเปิดใจในรายการดัง พร้อมเผยความรู้สึกตลอด 2 ปีกับการจากไปของตลกดังน้าค่อม ชวนชื่น พร้อมกับเล่าถึงการมาเข้าฝันของคุณพ่อนะคะ ซึ่งสาวไอซ์เนี่ยก็เผยว่าเรื่องราวนี้เกิดขึ้นช่วงก่อนที่เขาเนี่ยก็จะครบรอบก็คือเป็นฝันแบบสั้นๆเลยค่ะ เหมือนคุณไอซ์เนี่ยซื้อบ้านหลังใหม่แล้วบ้านหลังนี้ก็เป็นแบบที่เขาเนี่ยเคยพูดว่าเขาชอบ พอเดินลงมาก็เห็นว่าพ่อเนี่ยนะนอนตรงพื้นบ้านก็สไตล์เขาเลยเราก็บอกว่าบ้านหลังนี้เย็นสบายจังเลย พ่อขออยู่ด้วยนะ สักพักเนี่ยไอซ์ก็จำไม่ได้แล้ว แล้วก็ตื่นขึ้นมา แล้วก็ครบรอบ 2 ปีการจากไป ใครที่ส่งคลิป หรือว่าโพสต์รูปแท็กหนูมา หนูก็จะดูเฉพาะภาพนิ่ง ใครส่งภาพนิ่งเกี่ยวกับคุณพ่อหนูจะเซฟเอาไว้หมดเลย อย่างคลิปสั้นๆ บางคนเนี่ยแท็กสตอรี่มาเราก็จะรีโพสต์ แต่เราเนี่ยไม่กล้าดูนะ อย่างนิลานะคะ ลูกสาวเนี่ยเปิดหนังคุณตาดูแม่ก็บอกว่านิลาปิดลูกหนูเห็นรูปได้แต่ยังไม่เห็นภาพเคลื่อนไหวคือยังทำใจไม่ได้จริงๆค่ะ ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่นๆอีกมากมายค่ะ และถ้าคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ